สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมใน Minecraft Ant Man เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ไปแบบ เล่นมาก่อนนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห ดาบแทบพัง อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แหม่ ก็ผมก็ไปขุดมาแล้วนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ได้โกงนะครับ แหม่ ที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือเพชร นะ อยากได้ตอนนี้ก็คือเพชร เฮ้ย อันเก่าไม่ยังไม่ได้ขุดเลย ปึ๊บ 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 โอเค เรดสโตนนี่ว่า อันนี้ผมยังปรับเป็นไอ้สว่างสุดอยู่นะครับ เลยแบบ เห็นกว้างขวางหน่อยนะครับ นี่คือพอดีผมทอดหมดเนี่ย แล้วขี้เกียจกลับขึ้นไปอ่ะ เลยปรับเป็นสว่างสุด เลยไอ้ปรับเป็นสว่างสุดแม่งเลยนะครับ โหยตกใจ โอ้ no เวทเลย โตเต็มที่แล้ว เอากดผิด สำหรับ part นี้ผมก็จะมา พยายามทำชุด Ant man นะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าครับ ดูจากของน่าจะพออยู่นะครับ ดูจากของนะ จะบอกซอมบี้ยังทุบประตู มันก็ไม่ใช่หรอกดิ ทอดไปด้วยครับ โอเคลงไปต่อ อย่าไปสนเลยครับ เดี๋ยวผมจะสร้างทางเดินให้มันง่ายๆกว่านี้แล้วกันนะครับ รู้สึกลงมาทีนี่มึนหัวเลยโอเค ลองผ่านลาวานี้ไป แล้วก็เข้าไปในถ้ำตรงนู้น เฮ้ย ซอมบี้น้อย โคตรเกลียดเลยนะ ผมโคตรเกลียดเลยครับ ต่อย บัวขาว บัวขาว อุ้ย เฮีย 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 ตาย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ตายสิว่าเลือดมันเหลือนิดเดียวนะ เป็นแค่ซอมบี้เล็กนะเค ซอมบี้เล็กตัวโหดกว่าซอมบี้ใหญ่อีก โอ้โห นี่ขุดเหล็กจะพังอยู่แล้ว ดูจากปริมาณเหล็กแล้วน่าจะพออยู่นะครับ ทำชุด Ant man นะ แต่ทำทีนี่คือหมดตูดนะ นะครับ หมดตูดเลยครับ 60 กว่าอันน่ะ โอ้ ขึ้นไป ตรงนู้นมีอะไรไหม มีครับ มีลาวา เขาบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ลาวาเนี่ย มันน่าจะมีไอ้เพชรนะครับ คืออ้างอิงจากหลักความจริงครับ <laughs> อ้างอิงจากหลักความจริง น่าจะมีเพชร อู้โห โอ้โห เกือบ เกือบ เอา ไม่เจอเพชรแต่เจอเหล็ก เมื่อกี้นี่เกือบชีวิตดับสูญแล้วครับ เอา กลับ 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 กลับไปเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ย ลองคิดดีไม่น่าพอนะ เพราะนี้มันต้องใช้ 20 พอดีครับ ไม่น่าพอนะ แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ ขึ้นไป แล้วก็ต้องไปหากระจกอีกเนอะ แล้วก็โอ้โหรู้เลยครับแป๊กอะไร รีบเลย โดนขับไล่แล้วครับ แล้วก็ต้องไปหาสีอีกเนาะลืมไปเลยเนี่ย ต้องไปหาสีอีกอะ เอ้ย นี่เหล็ก14อัน นอนกัน โอเค ก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับรอของแป๊บนึง ตัดให้หมด ไว้ทำเป็น น้ำตาลได้ครับ เกือบลืมเลยว่าจะไปล่าแกะมานี่ว่ะ ต้องทำนาก่อนครับ ทำฟาร์ม ปึ๊บ นี่ข้าว ซอมบี้น้อยมันจะ แบบว่ายังไง เวลาโดนแสงแล้วมันจะไม่เป็นอะไรซึ่งมันเกรียนมากเลยครับมาละ มาดิ ไม่ให้ขึ้นฝั่งอ่ะไม่ให้ขึ้นอ่ะ กูไม่ให้ขึ้นอ่ะเอาดาบพังพอดี เดี๋ยว ในเมื่อเราจะยังไม่ใช้ทรัพยากร เยอะเกินไปนะครับแล้วก็ใช้ถังน้ำ เราจะมาปลูกข้าวแม่งตรงนี้เลยครับ ใกล้น้ำสุดครับ แอปเปิ้ล เหล็กมันไปถึงไหนละ ทำกล่องคาไปกล่อง อ้อย ปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่เอ้ย ทำบล็อกเหล็กก่อนนะ ปึ๊บ เอากำ <laughs> ขาดเหล็กไปหนึ่งก้อน เอ้ย เอาปืนไปทำไม ก็นี่ ดีครับ ชุด Ant man แม่ ตอนนี้ที่ผมรู้คือ ผมทำได้แค่อย่างเดียว ไปตัดขนแกะก่อน ที่เก็บพอไหมวะเนี่ย ไม่พอ <laughs> ไปตัดขนแกะ รองเท้า ผมทำได้ครับตอนนี้ เพราะมีแกะ นั่นแหละ ขนสี เทาอยู่แล้วนะครับ ผมเลยทำได้ ตัดสิครับ เอาแล้วกูจะคราฟใหม่ทำไมวะเนี่ย ใช่ไหม สีเทา <laughs> ลืม จะไปไหนไกลวะเนี่ย โอ้โห 3อัน โอ้โห ล่วงลงไปอย่างรวดเร็วเลยครับ เฮ้ย ขนมันล่วงลงไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ไม่นะ เร็วๆ รีบขึ้น เออเกือบขาดใจตาย บึ๋ง ว่าจะทำสะพานเนี่ยไม่ได้ทำเลยเนี่ย เหล็กมา ถ่านหมดแล้ว เอาเราจะเหล็กเก็บทำไมเนี่ย มา2ก้อน แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ได้ละ Ant man บูท เอา ของเต็ม ปั๊บ ทีนี้ก็ถึงอีกหนึ่งภารกิจแล้วของเรานะครับ ตามล่าหาดอกไม้ นะครับ ผมก็จะไปหาดอกไม้ก่อน ซึ่งน่าจะอยู่เกาะโน้น แล้วเราก็ต้องใช้กระจกด้วย เพราะงั้นขุดทรายไปด้วย ใช้กระจกเยอะด้วยนะครับ ขุดทรายไป เอาเฮ้ย สัก20ก้อนน่าจะพอ โดดลงน้ำ ถ้าทางกลับมานี่คงเหนื่อยแย่ครับ ต้องใช้เรือแล้วเหรอครับ ขึ้นก็ขึ้นตรงโน้น ขากลับนี่ขอใช้เรือแล้วกันนะเพราะมันไกล ได้ ส่วนหนึ่งของ Ant man ได้รองเท้า โอ้โห สุดยอด ปึ๊บ โอ้โห ทาน เขาหินอย่างนี้นี่เขาบอกจะมีเอมอรอนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลอง เอ้า เฮ้ย สไปเดอร์ แต่ตอนเช้ามันไม่ทำอะไรเรานะครับ แต่เราทำครับ อ๋อ ฆ่าแม่ง แต่เราทำครับ โอ้ย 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 ลงน้ำไปซะ ลงน้ำไปซะ โอ้ย โอ้ย เจ็บ เอ้ย ใหญ่2อันพอดีเลย ไม่นะ Ant man บูท เราโดนตี เอ้ย ทำ นั่นไงดอกไม้เต็มเลย creeper โห ดอกไม้เต็มเลย โอ้โห แกะอยู่นี่ก็เต็มเลย ตัดไปด้วยเลยดีกว่า ดอกป๊อปปี้ ชื่อเท่ดีนะ เยอะมากเลยครับแกะ ทำไมขนมันน้อยจัง
ได้กินตั้งแต่แรกเลย
เราตัดให้หมด น่าจะพออยู่นะครับ อ๋อนี่ดอกไม้สีเหลือง เอาไปด้วยนะครับ เพราะผมจะทำชุด Yellow Jacket นั่นเอง แล้วมันทำได้นะครับ ชุด Yellow Jacket อะ แต่สีเหลืองนี่ก็ใช้แบบ เอ้ย สีเหลืองใช้แค่ทำกระจกนี่วะ สีดำนี่ใช้แบบกระห่ำเลยครับ แต่ดีที่มีปลาหมึกอยู่ข้างบ้านเยอะครับ นะโอเคกลับดีกว่า เอ้ยเรือ ทำเรือ เราทำเล่นๆเฉยๆนะครับ พอละต้นไม้เหลือแค่ต่อ ใช้สองไม้สองก้อนก็โอ๊ย โอเค เราทิ้งกันตรงนี้แหละ ชิบหายแล้วจะหิวตายแล้ว ไม่นะ แกะเยอะมากครับ บนเกาะนี้แกะเยอะมาก ดอกไม้ก็มี จะหิวตายแล้ว ชิบหายแล้ว อะไรประมาณนี้ รีบเลยครับ บ้านเราอยู่ทางไหนเนี่ย นู่นบ้านอยู่ตรงนู้น ปื๊ด พายไปด้วยความเร็วสูง จะข้ามเร็วนะฮะ ปึ๊บ โอเค เอา กำเรือแตกเลย มันแตกง่ายอย่างเลยวะ เอ้ย เอาทรายมานี่นี่ เดี๋ยวยอมสีขนแกะก่อน เอ้ยจะยอมสีขน เอ้าแต่โอยังไม่ได้แปลงสีเลย เดี๋ยวผมจะทำแป๊บเดียวนะครับแล้วก็จะปิดคลิปแล้วครับ เอ้ยสองบล็อกสิ เหล็กจะหมดละ เอ้ย หรือมันแค่อันเดียววะ กำ แล้วก็เหล็กมา ปึ๊บ เรสโตน ลูกกรง ถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกนะ ถูก เดี๋ยวนึกก่อน ต้องใช้กระจก เอ้ย ต้องย้อมสีมันก่อนดิ เอา ขาดไปอันหนึ่ง แล้วก็สีแดง ปึ๊บ โอเค 16 เอ้ย ลืมทำเขามด โอเค ปึ๊บ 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 ก็เขามดมาใส่ ปั๊บ โอ้ ได้หมวกมาแล้วครับ โอ้โห มันใช้สีดำไหมวะ ผมลืมมาเนี่ย ผมลืมมาเนี่ย ใส่ให้หมดก่อน กระจกไม่ เอ้ย กระจกไม่พอ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะ อีก2ก้อน เร็วๆหน่อยเถอะ พออยู่ครับ คือผมไปลองดูแล้วนะครับ เนี่ย ชุดเนี่ย มันจะทำได้แค่ อันนี้แค่อันเดียวนะ ที่เติมพลังอะ ที่เก็บพลัง ทำได้แค่อันเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ให้ตายเถอะ อะไรประมาณนั้น นึกก่อน ทำไงวะ ทำไงวะ ลืมวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาเป็นว่าค้างไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ